ใบเตย อาร์สยามขึ้นแท่นนางเอกลุยงานต่อเนื่องสร้างตำนานอีกแน่นอน ละครเรื่องแรกหลังจากคุก ใบเตย อาร์สยามขึ้นแท่นนางเอกลุยงานต่อเนื่องสร้างตำนานอีกแน่นอน เรียกว่าความฮอตของนักร้องลูกทุ่งใบเตยสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตย อาร์สยาม ไม่ลดลงไปเลย เพราะหลังจากที่ได้กลับมาทำในสิ่งที่รักอีกครั้ง ในรอบ หก เดือนก็มีคนอ้าแขนต้อนรับมากมาย มีงานจ้างไม่เว้นแต่ละวัน ส่วนงานละครและงานไลฟ์ขายของใน ไอ จี ที่หลายคนคิดถึงเจ้าตัวเผยว่า ในช่วงปีหน้ามีให้ได้ติดตามแน่ๆ ไม่เพียงแค่นั้น ยังขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับ และทำให้เธอได้กลับมาทำในสิ่งที่รัก รวมถึงได้กลับมาอยู่กับลูกสาวน้องเวทมนต์ และยังเผยอีกว่าน้ำหนักลดลงกว่า สิบ กิโลกรัม ปัจจุบันน้ำหนักเหลือเพียง สามสิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมอีกด้วย บริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน นำโดยคุณปู ดอกเตอร์วิชนี ศรีสวัสดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการตลาด และคุณโจ วิรัตน์ เฮงคงดี ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตละครโทรทัศน์ ร่วมกับบริษัท อันดา เก้าเก้า จำกัด นำโดยหนุ่ม อรรถพร ทีมากร ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงละครเรื่อง บัลลังก์ลูกทุ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลณ ศาลพระพิฆเนศ ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนลงจอชิงเรตติ้ง เรื่องนี้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งวงการบันเทิง ด้วยการคว้าตัวสองนักร้องลูกทุ่งตัวแม่ จากสองค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ใบเตยอาร์สยามและปวลีพรพิมล มาประชันบทบาทกันครั้งแรก อีกทั้งยังได้นักร้อง นักแสดงมากฝีมือตูมตาม ยุทธนา เปื้องกลาง และชินชินวุฒิ อินทร์คูศิลป์ มาเพิ่มความเข้มข้น ชวนให้น่าติดตามมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้นักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง มาเสริมทัพความสนุกอาทิ ฝนธนสุนทร น้ำหวานพิมารา แคนดี้รากแก่น ลูลูอาร์สยาม อีทโปงลาง ก้อย นฤมล ธงธงมกจ๊ก อู๊ดเป็นต่อ และนายมงคล เป็นต้น